สวัสดียามเช้าเช้าค่ะ สวัสดียามเช้า เมื่อนี้เช้าวัน เช้าวันจันทร์เด้อพี่น้อง ยามเช้าที่อากาศวันนี้ สดใส อากาศดีพี่น้อง เช้าเช้าวันนี้ อากาศสดชื่นแจ่มใส ยามเช้าๆพี่น้อง ลุกแต่เช้ามาออกกำลังกาย มาเดินมาย่าง บริหารร่างกายพี่น้อง หลังจากย่างได้สัก ระยะหนึ่งสักประมาณหนึ่ง เราก็สิมาหาแนวอยู่แนวกินเหมือนพี่น้อง มาเบิง ร้านขาย ร้านขายอาหารยามเช้า เพิ่นเปิดร้านใหม่พี่น้อง ขายเนื้อวัว นี่ เดี๋ยวพามาชมพี่น้องยามเช้าๆหม้อต้มเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะแม่นหม้อต้มบ่นี่
จ้าจ้า
ต้มเนื้อ
เตรียมไว้แต่เมื่อคืน
ลาบขมต้มเปื่อย ลาบขมต้มเปื่อยพี่น้อง ร้านเพิ่นเปิดขายใหม่เด้อ เนี่ย อันนี้ก็เป็นตลาด ตลาดน้อยเฮาล่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เพิ่นขายอยู่บ้านเพิ่น เปิดขายเนื้อ เนื้อลาบ
จ้ะเป็นเดี๋ยวน้องเที่ยว
เนื้อลาบเนื้อต้มเนาะ เนื้ออ่อมโอ้สวยๆเลย ใหม่ๆสดๆพี่น้อง อยากตับบอกนี่ นี่ตับนี่ ดีขมขม ต้มแซ่บๆเดี๋ยวมื้อนี้สิมาอุดหนุนเพิ่น เขาเอิ้นว่าไงฮะ เปิดร้านเนาะ เปิดร้านมาแต่เช้าก็หมู่ได้มื้อนี้ เขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าไงก็คือมาเปิดร้าน มา มาเป็น คนแรก แหกหมานให้เพิ่นให้เพิ่นขายได้ดีมื้อนี้แต่ว่าบ่พอขายดอกซ้ำนี่เนาะโอ้พี่ยังเยอะอันนี้เป็นเนื้อ
อันนี้เป็นเศษถึงโลละร้อยห้าสิบ
เศษเนื้อ อันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้สองเจ็ดถึง
สองร้อยเจ็ดสิบอืม สิเอาเนื้ออ้อมมื้อนี้เอาเศษเนื้อเด้อจ้ะ
โอ้ สีอ่อนบ่
จ้ะ สิไปออมยามมื้อเช้า โอ้ยเนื้องาม เนื้องัวหน่อยเด้อพี่น้องบ่แม่นงัวใหญ่เด้อ
หน่อยเด้อ
เนื้องัวหน่อยพลอยๆนี่แหละพี่น้องอยู่สี่แยกศาลา ศาลา เอส เอ็ม แอล เปิดขายบ่ได้เบิดมือได้จักหน่อยก็เบิดได้นี่ ข้าวเดียวเด้
จ้ะ
จ้ะเอาเนื้อออมเด้อ
จ้ะ
เอาเครื่องโล
เดี๋ยว เอาให้เลือกเลย
อ่ะบ่เลือกดอกจ้ะเอาเลย เอาเลยจ้ะ มีขาดใส่ให้เลย เดี๋ยวไปออมเองพี่น้อง
เอาเอาติดมันมาพี่ลี
เอาจ้าเอาติดมันจักหน่อย แต่ว่าออมอยู่นี่ก็ออมอยู่เนาะ
อ้อมอยู่พี่ลี
คันลูกค้าอยากออมก็ได้เด้อพี่น้องอยากเอาแบบสำเร็จ ก็ได้ อยากไปออมเองก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่รสชาติของไผของมันเนาะ
แมน
จังบ่ได้ตีกัน บางคนกินจางบางคนกินเข้ม
เออ
แต่ว่าร้านนี้เพิ่นมาตรฐานอยู่แล้วล่ะเนี่ยเพิ่นเป็นแม่ครัว
เย่ มันเค็ม
มาตรฐานเฮ็ดกับข้าว เป็นประจำแหละพี่น้อง อืมแซ่บ ถูกปากอยู่ รสชาตินัวดีนะคันนัวแล้วถูกปากเลยเด้ <laughs> นัว รสจัดอันนี้เฮาสิไปออมใส่ อ่าโหระพาหอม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 พี่น้อง
ต้มก็มีเลยค่ะอาจารย์
แซ่บๆสำหรับเช้านี้สมสมงัวบ่
ค่ะ
อืมมีหอดสมพี่น้อง ใส่อะ สม แต่เมื่อคืนละบ่
ขั้นหมู่ว่าน
เออพ่อกินแล้ววันดอก
ว่าน บายพี่ลี
อ่า สมงัวก็มี
พี่ลีเครื่องโลมบ่
จ้ะ เศษเนื้อกับเนื้อดีๆเด้อบ่แม่นเนื้อขี้ลายเด้เนาะ เอาไปตากแห้งก็ได้เด้อพี่น้อง
ได้พี่ลี
เอาไปตากแห้งก็ได้นี่
จะอืม
เอาไปออมก็ได้หรือจะไปต้มก็ได้
อ่ะแถม
จ้ะ มาแต่เช้าพุ่นเสียง หอกระจายข่าวหมู่หกหมู่เจ็ดมาแล้ว เสียงดังมาแล้วอันนี้ก็สิทอด
ทอดไก่
ทอด ทอดไก่ยามมื้อเช้าเช้าเช้า เด็กน้อยนักเรียนสิไปโรงเรียน จ้ะ
เอาเอาให้กัน
จ้ะ เอาว่างไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อน เบิ่งส้มก่อน มีส้มงัวนำ มีลาบ มีก้อย มีส้ม มีต้มเนาะ
จ้ะ
อันนี้ส้มห่อเท่าใดเนาะ
ห่อละเก้าค่ะก้อนใหญ่ๆเลยค่ะ
ห่อละเศร้า จ้ะ ห่อบักเบิ่มเบิ่มเลยพี่น้อง เอาห่อไปซิมจักหน่อยเนาะ เอาจักหาห่อจ้ะ เอาไปซิม
นั่นเลยละนี่ละดอกนี้
ช่วงนี้ก็งดงดดิบจักหน่อยก็เลยอยากกินเสียวไปปิ้งจ้ะ งดดิบจักหน่อยพี่น้อง ตะกี้นี่โอ้ยคันเห็นก้อยนี่บ่ต้องห่วงเลย จ้ะ ได้แล้วพี่น้อง
เดียวเดียว
ส้มหาห่อ
กรอบเป็นสีแซ่บด้วยกัน
แล้วก็ เนื้อไปอ้อมใส่โหระพา ไป ไปแล้วพี่น้อง
ขอบคุณมากมากคุณพี่
จ้า อันมือแรกโอ้อันเจ้าแรก มือแรก มาซื้อก่อนหมู่พี่น้องตื่นแต่เช้า มาออกกำลังกายกับมาซื้อก่อน ไป กลับแล้วพี่น้องประมาณนี้แหละอันนี้คือกับข้าว เช้านี้ กับข้าวเช้านี้พี่น้องสิไปออม สิไปออมเนื้อ ใส่โหระพาหอมๆใส่ค่ะใส่ตะไคร้ ใส่โหระพา ใส่ผักนั่งเลือดเข้าไปจักหน่อยพี่น้อง ก็สิแซ่บๆอ่ะไปแล้วค่ะ